สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ใครอยากได้เลขขันน้ำมนต์แล้วนะคะ พิมพ์รวยขึ้นมาเลยนะคะอ่ะลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วพิมพ์รวยรวยมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่เลขรัฐบาลไทย งวดนี้แล้วก็จะไปที่เลขธูปเลขขันน้ำมนต์นะคะ เลขธูปไม่มีนะคะ เลขธูปไม่มี งวดนี้มีขันน้ำมนต์กับรัฐบาลกับเลขรัฐบาลไทยตัวที่1ฟัน เพราะว่าธูปทำแล้วก็ได้ตัวเดิมนะคะ เลยไม่จุดแล้วนะคะเศร้าจุดแล้วค่ะเศร้าจุดแล้วจุดจังใดก็ได้ตัวเดิมค่ะ ลูกค้าขาฟังให้ดีนะ สวัสดีทั้ง8,000 คนดูนะคะ สวัสดีทั้ง 8,000 คนดู ใครเข้ามาแล้วช่วยหนึ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยหนึ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ลูกค้าขา อ่ะลูกค้าขาสวัสดีนะคะ กราบสวัสดีทั้ง 10,000 คนดู ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฟังให้ดีก่อนเลยกติกาของวันนี้ ลูกค้าขาหนึ่งขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ สวัสดีทั้ง 10,000 คนดูหนึ่งขออนุญาตแนะนำตัวเองหนึ่งเป็นแม่ค้าขายปีเสียนะคะ ปีเสียร้านหนึ่งเป็นของแท้ 100% ออนอตก็เจอค่ะวันนี้ขายยาค่ะแม่มันมีคนประเภทเนี้ยค่ะ มันมีอะลูกค้ามันเป็นประเภทที่แบบ มันห้ามไม่ได้อะ เดี๋ยวให้แคปตัวที่หนึ่งให้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้นี่ต่อ จะให้เขาเรียกว่าอะไรอะ เอียงวะ จะให้เลขขันน้ำมนต์ต่อ อันนี้เป็นตัวที่หนึ่งให้
เลขขันน้ำมนต์
ยังไม่ได้ใช่ไหมยังไม่เห็นใช่ไหม
ยังไม่เห็นเลย
ว้ายแอดมิน
สองรอบเลยเนาะ
ก็ยังไม่ทันได้เห็น อ่ะ ลูกค้าขาใครแคปหน้าจอแล้ว กด7มาเลยค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกด7มาเลยค่ะ ลูกค้าขาใครแคปหน้าจอแล้วกด7มาเลยค่ะงวดนี้ มักหลายมักแห้งค่ะตัวนี้ มักอีหลี
92
แต่ชอบ 92 ถ้าถามว่าชอบ3ตัวเลยอ่ะครูกูเล่นแค่นี้แหละแต่เลขขันน้ำมนต์
หนูชอบ 92
ครูบาก็มานะแต่ขันน้ำมนต์ครูบาชอบมาล่าง ขันน้ำมนต์ครูบาชอบมาล่าง
หนูหนึ่งใช่ไหม
ขันน้ำมนต์ครูบาชอบมาล่างมากๆ
เว้ยเลขอะไรเนาะ
ยังไม่เห็นใช่ไหม
แต่ที่น่ากลัวนะเลข ทะเบียนรถแกอีกคันหนึ่งเลยนะ
มันตัวเดียวกัน วันนั้นไปจุดธูปไก่รุ่งไหม ที่ว่าเคยนั้นจุดทูป
ไม่อันนี้จากรถ เรื่องรถของแก
นี่
จำอีกคันหนึ่งของแกไม่ได้
เธอเห็นเป็นอะไรอะ9ก็ได้6ก็ได้ อุ้ยคุณลูกค้าขอโทษค่ะมีความกระซิบกระซาบกันกับแอดมิน ใครแคปหน้าจอแล้วกด7มาใครรอเลขขันน้ำมนต์รอแป๊บหนึ่งลูกค้าหนึ่งจะบอกว่าเลขขันน้ำมนต์ครูบาให้เน้นที่ล่างนะคะ เลขขันน้ำมนต์ของครูบาให้เน้นที่ล่าง เพราะว่าเลขขันน้ำมนต์ครูบาชอบมาล่างมากๆ
1979มองเห็นเป็นหนึ่ง
เห็น1 9หรือ6ไม่รู้แล้วก็ ชัดมากเลยเนี่ย แค่หยิบออกให้เหลือแค่เนี้ย ไม่รู้วันนี้ฉันถูก1,000แล้วอะ
เอ๋ ถูกพันดึงแล้วอ่ะ
เดี๋ยวรอเลขขันน้ำมนต์แป๊บหนึ่งนะคะลูกค้ารอแป๊บหนึ่งหนึ่งให้แอดมินแต่งรูปให้อยู่เพราะว่า เดี๋ยวลูกค้าจะไม่เข้าใจ โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสิให้แคปไหม ลูกเพราะว่าไม่ได้ใส่ไอ้นี่ วันที่เดี๋ยวจะงงว่าหวยอะไรแต่เลขขันน้ำมนต์ เอาไปเล่นหวยลาวก่อนนะลาวที่จะถึงวันจันทร์เนี่ย งวดต่อไปวันที่เท่าไหร่16
16
11นะ
16นี้เฮ้ย ขอถูกเลขก่อนวันเกิดก็ได้
เกิดวันที่อะไร เอ้าไอ้ไมค์ก็เกิดไอ้ไมค์เกิด17
17ใช่ ไอ้หมายเกิด17
น้องไมค์อ่ะเกิด17นั่นอ่ะ เบบีสมาย
อ๋อน้องอ๋อน้องไม้อะเหรอ17พฤศจิกา
มันเกิด 17พฤศจิกาน้องไมค์อ่ะ
โอ้โอ้ยคนสวยเขามาเกิดเดือนนี้
มันเกิดวันครบรอบพ่อกับแม่มัน
อืม
วันครบรอบ กับลุงครบกับลุง
อ๋อ
ลูกค้า แคปใหม่ใครมาไม่ทันแคปแล้วกด7มา ใครมาไม่ทันแคปแล้วกด7มาลูกค้าขาอันนี้เป็นเลขรัฐบาลไทยเมื่อกี้หนึ่งลืมเขียนวันที่หนึ่งก็เลยเขียนวันที่ให้ใหม่เดี๋ยวใครรอเลขขันน้ำมนต์ท่าแป๊บเดียวนะคะลูกค้าท่าแป๊บเดียว
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ล่าง งวดนี้ขอฟันล่าง ที่หนึ่งให้เมื่อกี้3ตัว1ฟันบนอันนี้หนึ่งขอฟันล่างล่างเอาเนี่ยเน้นตัวเนี้ยตัวเดียว ล่าง1มา1ให้ 999,999% ใครแคปแล้วพิมพ์แคปขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์แคปขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยนะคะ น่ารักมากเลยคนที่แคปขอบคุณมากๆเลยค่ะลูกค้าขาขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครโอนแล้วลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่ไว้ในไลน์เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินหนึ่งจะไปไล่ตอบแล้วก็ไล่ดึงเข้ากลุ่มล่างหนึ่งขอฟันแค่นี้พอลูกค้าล่างไม่ต้องเล่นเยอะ ล่างไม่ต้องเล่นเยอะค่ะถ้าเน้นตัวเดียวหนึ่งเน้นตัวนี้ค่ะลูกค้าแต่หนึ่งกลัวมันหัวทิ่มไหมคะกลัวมันหัวทิ่มค่ะ มันมักหัวกระดกค่ะ มันมักหัวกระดกอีหลีแต่ว่ามักหลายมักตัวนี้ค่ะมักคักมักแห้งค่ะงวดนี้ มักอีหลีค่ะ ล่างขอฟันที่ตัวนี้ค่ะบนฟันตามที่บอกแต่ล่างหนึ่งขอฟันตัวเนี้ย อะ ฟันเถอะขอฟันเถอะ จริง ฉันขอฟันเถอะงวดเนี้ย ต่อไปจะให้ดูเลขขันน้ำมนต์ ใครจะแคปเลขขันน้ำมนต์แคปเลขขันน้ำมนต์แล้วพิมพ์ว่าสาธุนะคะ ใครแคปเลขขันน้ำมนต์แล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาค่ะเลขขันน้ำมนต์ครูบาไก่ เลขขันน้ำมนต์ครูบาไก่ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาค่ะ เลขขันน้ำมนต์ครูบาไก่แคปหน้าจอแล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาค่ะ เลขขันน้ำมนต์ครูบาไก่แคปหน้าจอแล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาค่ะ ไผออกไปก่อนกะโอดจ้าบ่ต้องมาถามหาที่หลังขอเลขขันน้ำมนต์ครูบาหน่อยบ่ให้อีหลีเด้สิมาให้นำบ่ได้เด้ บ่ได้เด้อ อะ ใครแคปแล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยค่ะเลขขันน้ำมนต์ครูบาเด้อลูกค้าจ๋าถ้าใครถูกแล้วหนึ่งขอคนละ10 บาทนะ 9,800 คนดูนะคะช่วยกันสร้างวิหารที่วัดป่าปฐมให้แล้วเสร็จด้วย อานิสงส์ผลบุญของ ทีมงานเรา ใครแคปแล้วพิมพ์สาธุให้หนึ่งหน่อยนะคะน้ำมนต์ครูบาไก่เลขขันน้ำมนต์ครูบา แกไม่ทำให้นะคะลูกค้างวดที่แล้วหนึ่งไม่ได้ไป งวดนี้ก็เลยได้มางวดที่แล้วขอไปแล้วแกไม่ให้ งวดนี้ก็เลยได้มาแล้วค่ะ บ่ให้บ่ได้ค่ะ ไปหาหอดวัดแหมไปหาหอดวัดแหมบ่ให้ได้จังใดเนาะ ขอโชคแน่ว่าสั่นว่า ขอโชคหน่อย อันนี้แกให้ไหม แล้วแกบอกอ่ะให้โชค
ก็อันนี้ดิ
ถึงบอกไง อยากเว้าหลายลูกค้า คนที่ได้แจกไปอ่ะหนึ่งแจกไป999คนคนที่ได้แจกไป ขอแต่ก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนมาให้แล้วค่ะลูกค้าค่ะตอนนี้รอเนี่ยแอดมินกันหนึ่งก็ได้แค่นั่งดูกล่องกันนี้แหละค่ะลูกค้า นั่งดูกล่องแค่นี้แหละ ของมาต้องดูเลิกทำพิธีค่ะเลิกทำพิธีของเดือนหน้าน่าจะเป็นวัน ที่27น่าจะเป็น27เดือนนี้ไม่เดือนหน้าว่าซั่นวะ27เดือนนี้ว่าบ่ถึกว่าโอ๊ยว่าบ่ถึกจักเที่ย อ่ะ ก่อนลากันไป แคปรัฐบาลไทยใหม่อีกรอบ ลูกค้าฟังให้ดีนะ เข้ามาแล้วก่อนจะแคปฟังหนึ่งก่อนด้วย ก่อนจะแคปหน้าจอฟังหนึ่งก่อนอันนี้หนึ่งฟันที่บนค่ะลูกค้าขา อันนี้หนึ่งฟันที่บน งวดนี้หนึ่งฟันที่บนตัวนี้3ตัวบน อันนี้หนึ่งฟันที่บน3ตัวบน อันนี้หนึ่งฟันที่บนนะ3ตัวบนใครแคปหน้าจอแล้วกด7รอลิฟต์นานแล้ว อยากให้แม่ลูกค้าท่วงของซุมือเลยค่ะ ทวงทุกวันแม่เมื่อไหร่จะได้ลิปค่ะอยากได้ลิปแล้วค่ะอยากใช้แล้วค่ะหนูจะบอกว่าลิปอะลูกค้าผู้หญิงทาได้ผู้ชายทาได้เด็กทาได้ผู้ใหญ่ทาได้คนแก่ทาได้ทาได้หมดเลยเพราะลิปไม่มีสีเป็นลิปมันนะคะเป็นลิปมันเน้นบำรุงนะคะแล้วก็ในลิปจะมีแผ่นทองแผ่นทองทำพิธีปลุกเสก2รอบรอบแรกจะให้ครูบาทำพิธีก่อนแล้วนำไปให้โรงงานนะคะใส่ไปในตัวลิปเสร็จแล้วพอลิปขึ้นแท่งเสร็จปุ๊บเอามาให้ครูบาทำพิธีต่อ อ่ะใครแคปแล้วกด7ขึ้นมาให้1แคปบนแล้วโอเคอันนี้ฟันล่างค่ะลูกค้าล่างเน้นตัวเดียว กลัวมันกระดกหัวเลยเขียนเผื่อให้ฟันล่างค่ะ ฟันบนแล้วก็ฟันล่าง ถ้าไม่มีทั้งฟันบนฟันล่างเคี้ยวไม่ได้ค่ะไม่อร่อย
เราจะพูด
ฉันเล่นก่อนฉันรู้ว่าแกต้องพูดแน่ ฉันรู้ว่าแกต้องพูดแน่แอดมินรอกัดแล้วค่ะ ใครแคปล่างแล้วกด1ให้1หน่อยนะคะใครแคปล่างแล้วกด1ให้1หน่อยค่ะ ก่อนจะลา ขอคำสัญญาสักหน่อย ไม่ใช่แล้วไปแล้วแหละตอนนี้ อีกนิดนึง
จะไปไหน
ค่ะ
ไม่ได้ไปไหนแล้ว
เขียน อย่ามึงแกงกูเหรอ
อยาก
กูจะฟ้องพี่ ลูกค้า ก่อนจากกันคืนนี้กด4ก่อนปิดไลฟ์ ก่อนปิดไลฟ์สดช่วยกันกดเลข4ขึ้นมาค่ะ ก่อนจะปิดไลฟ์สดช่วยกันกดเลข4ขึ้นมา เราจะได้เป็นสัญญาณว่าใครกด4แล้วกดออกจากหน้าไลฟ์สดได้เลยเพราะว่าหนึ่งจะปิดไลฟ์แล้วหนึ่งหิวเข่าแม้หนึ่งว่าถ้าได้กินเข่าอยู่เนี่ยอัน บาโลน่าเนาะ ใช่ไหม
โบโลนะ
โบโลน่า อามกลัวกันหนักแล้ว อามอย่าว่ากู
ตั้งแต่ตอนไปซื้อแล้วเอาอะไร บาโลน่า ไปยืนงงบาโลน่า บาโลน่าเพราะอะไร
ไม่ไหวแล้วจริงๆ
บาโลน่า
ยอมรับตัวเองละ กด4ค่ะลูกค้าค่ะกด4แล้วค่อยๆออกจากไลฟ์สดกันได้เลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวหนึ่งจะปิดไลฟ์แล้วนะคะดูตาด้วยค่ะลูกค้าค่ะอีกนิดนึงหลับคาไลฟ์สดแล้วเด้อ งูสูสิได้กอมข่อยนอนละแม่บัดที่นี่ บ่ปิดไลฟ์เจ้าก็บ่ไป บางคนก็ถ่าอยู่หั่นล่ะ สูบ่ไปเฮาก็บ่กล้าปิดแต่บัดที่นี่เฮาก็อันเกรงใจลูกค้าแม่ลูกค้าถ่าโดนแล้ว ยามมึงมาอันกูก็ถ่ามึงได้ มึงไปมึงบ่เว้าติว่ะ ย่านลูกค้าเครียดแท้เนาะ